ที่ร้านนั่นแหละ
วันนี้เรามาไอ้นี่กันนะครับ ถ่ายคลิป คนซ่อมรถเราจะไม่เห็นหน้าก็ ให้ถึง10ไลค์ก่อนโอเคปะ10ไลค์กับ5ผู้ติดตาม โอเคไหม ผู้ติดตามจะถึงแล้วนะครับ อันนี้ประมาณน่าจะแบบ 3-4 คนแล้วแหละผู้ติดตาม อันนี้ครับ10ไลค์คลิปไหนก็ได้10ไลค์คลิปไหนก็ได้10ไลค์
อย่าวิ่งเดี๋ยวโทรศัพท์โดน ถ้าจะวิ่งเล่นเอาโทรศัพท์ไปไว้วางดีๆ
10ไลค์
ปัญหา
10ไลค์แล้วก็อีกค่าผู้ติดตาม ผู้ติดตามจนถึงนะครับ แต่10ไลค์ยังไม่ถึงครึ่งเลย10
วิ่งเล่นเอาโทรศัพท์ไปวางไว้นะ จะหล่นตกแตก
ถ่ายคลิป10ไลค์10ไลค์เขาเรียกว่า10ไลค์คลิปไหนก็ได้เอาตั้งแต่ที่ท่านผู้ชมชอบเลย ไม่ติด ไม่ติด
หรอก
มาติดเรื่องเนี้ย
อย่าไป มันมีปัญหาแน่
อันนี้
เป็นที่ขั้วหรือเป็นที่สายแหละมันช็อต
ไอ้น้อง ไม่เอาไม่ให้ดูไม่ให้ดู ซากปรักผัก นี้เรามา
มานี่มาฉี่นี่มาฉี่
รถพังครับ
มาฉี่ไม่ได้ไปไหน เลยมันเฝ้า
ไปชี
รถมันก็วิ่ง
อย่างบางเรื่องแกก็ไม่ต้องไปด้วย เอ้ย ขอ อภัยเสียงรบกวน ได้นะครับ ทำได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับตอบกล้องด้วยครับ อันนี้ไม่ได้ถ่ายเล่นนะครับจะเอาลงคลิปครับ ไม่ได้ถ่ายหน้าครับรอ10ไลค์5ผู้ติดตามผู้ติดตามได้ถึงละ ทุกซอกทุกมุม นี่มันพัง นี่บรรยากาศในรถ ยังดีกว่าเดี๋ยวรอทริปไปเที่ยวก่อน รอทริปไปเที่ยวก่อนแล้วค่อยมา รีวิวในบรรยากาศในรถกัน จริง วันนี้ถ่ายคลิปวันแรกอะเมื่อวานอะเป็นวันที่ไปเที่ยว แต่ตอนนั้นอะยังไม่แบบเขาเรียกว่า ยังไม่ทันอะเสียดายมาก เสียดายจนถึงวันนี้ครับผม ไม่ติดไม่ติดไม่ติด ติดแค่นี้ นี่ ติดแค่นี้ มันไม่ได้แล้วเพราะว่านี่ แต่ข้างนี้ติดข้างนี้ติด แต่ข้างนี้มองมั่งคง ต้องไปร้านแล้วไปซ่อมไม่ก็ไปซื้อใหม่อ่ะ และคือนี่คือจำนวนขวด นี่ ใครอยากได้ครับใครอยากได้เราเล่น ไม่ขายหรอก อยากเก็บครู น่ะเราจะไปถ่ายตรงมุมสูงกันนะ
ถามย่าที่มีโซเน็กไหม
ครับ
โซเน็กนะ
ย่า มีโซเน็กไหม โซเน็ก
ไม่มี ไปเอาโซเน็กตรงไหนล่ะ
ไม่มีเจ้าโซเน็กตรงไหนบ้าง เจ้าโซเน็กตรงไหนบ้างครับ คุณ ไม่มีเจ้าโซเน็ก ตรงไหน
ไม่มีก็ไม่มี
โอเค อ่ะขอถอดรองเท้าได้ไหมขึ้นหรือใส่รองเท้าขึ้นได้ไหม
ได
ใส่
้
ได้ใช่ไหมใส่รองเท้าขึ้นนะครับ โอเค ไอ้เด้ ไม่ถ่ายมุมสูงมาก เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด เราจับกล้องมั่นคง
อืม
อย่ามาสูงสูงนี่ครับคน ให้50ไลค์ถ้าผู้ติดตามคนค่อยนี่ งงอยู่แล้วเหรอ ทุกคนถามว่าหยิบอะไร อ่ะเดี๋ยวให้มือเขาหลุดก่อน มาถ่ายว่าหยิบอะไรขอถ่ายก่อนว่าหยิบอะไร นี่ครับเขาเอาอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ครับ กล้องเห็นไม่รู้จะกล้องเห็นหรือเปล่า ตรงนี้ ตรงนี้คน นะครับ เดี๋ยวขยายให้ เห็นไหม นี่ เขาหมุนนี่ นะครับแล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้อีกอันนึง ก็ง่าย
ติดไหมเจ้า
ติด
นี่ติดไหม
ติด
เหยียบอย่างนี้เราติดไหม
ไม่ติด อันนี้ติดติดแล้ว สีเหลืองติด ไม่รู้กล้องจะถ่ายกันก่อน นะครับเขาติดอันนี้ กับอันนี้ แล้วเขาน่าจะเสร็จแล้ว ตอนนี้เขากำลังมองดูอะไรอยู่ อย่าเอาสูงมากเลยนะครับเดี๋ยวมองเห็นหน้าคุณ ผมไม่รู้แน่ครับ เก็บไรไม่ได้แล้ว ถ้างั้นนะ เห็นหน้าผมเป็นคนนึงนะครับเนี่ย ผมจะไม่ ให้ใครเห็นนะยังจุ๊บได้ เดี๋ยวอันนั้นต้องใช้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวไอ้หลอดไฟต้องใช้ไหมใช่ไหมครับ เก็บให้ โอ้ย เอามาสุดยากลำบาก แต่ละคน นี่หมุนไอตัว อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ยไอกลมๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ก็น็อต
ฮะ
น็อต
น็อต อันนี้ไขควง น็อตนะครับเขาไอ้นี่น็อต นี่ เกิดสภาพของหลอดไฟ พอจับตรงนี้มันฟินมาก ดูตรงตูด เขาว่าแล้วมัน เอาน็อตอยู่นะครับเขาทำน็อตไข่เหรอ ไข่ เขากำลังแบบพยายามแบบ กำลังไอ้นี่มันน็อตอยู่นะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เขาหมุนน็อตเขาหมุนน็อตใช่ไหมคุณ ใช่ไหมครับปู่ น็อตเจ้าคุณ ครับน็อตจับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเหยียบเบรกดูเลยครับว่ามันติดอีกรอบไหม เหยียบเบรกครับ มันติดนะครับการเหยียบเบรกมันแกโอ๊ย ทุกคนอยากเห็นไหมครับอยากเห็นไหมครับเนี่ยอยากเห็นกล่องนี้ไหมครับ ห้าอะไร <laughs> เอาเลยอ่ะเปิดให้ดู เปิดยังไงวะผมไม่เคยเปิด
อยู่ไม่อยู่พ่อมันได้สูบบุหรี่ไหม
โอ้โห สูบสิครับ
ฮะ
สูบสิครับ
สูบกันเอาที่ไหนสูบ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นที่เปิดไฟเฮ้ยตัวอะไรเมื่อกี้
เราจะไปยุ่งอะไรกับสวิตช์ไฟแล้วก็ตายหรอก
นี่ครับเป็นสวิตช์ไฟเปิดไฟ
ไม่เข้าเรื่อง
เมื่อกี้มีตัวอะไรอยู่ในนั้นด้วยอ่ะเมื่อกี้ตกใจเลย เนื้อจิ้งจก นี่เขากำลังนี่ เขา เรียบร้อยครับหลอดไฟเหรอครับหลอดไฟ เขาจะเอาไปแล้ว เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เสร็จนะครับ
อืม